อิชไอโอเคครับเพื่อนก็สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tony Stylist นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมานำเสนอนะเริ่มงามยามดีแล้วครับที่เราจะได้อัพนะเพื่อนตามชื่อคลิป นี่มาแล้วเพื่อน <laughs> โชคต้นใหม่นะครับโชคโมเป็นอีกหนึ่งทางเลือกของสายประหยัดนะที่จะอัพโชคหลังนะดูกันว่าจะเป็นไงนะผมนะมาทำการติดตั้งแล้วก็เดี๋ยว test ให้ดูความแตกต่างในแบบนี้อ่านะผมนะโชคโมก็จะมีหลายสำนักนะเพื่อนนะ อันนี้ผมจะสั่งมาเป็นของสำนักโนโตะนะเพื่อนนะโนโตะก็จะเป็นใครที่อยู่ในกลุ่ม CB ห้าร้อย X อะเห็นแน่นอนนะครับสำนักนี้เขาทำหลายอย่าง อ่าเพื่อนๆอันนี้ที่ผมจะ test ให้ดูก่อนนะครับว่าโชคเดิมเนี่ยความเด้งมันเป็นยังไงนะเดี๋ยวผมจะเขาเรียกว่าเอาไว้ถ่ายเทียบดูแล้วเวลาเราใส่โชคโมไปแล้วอ่าอันนี้ผมก็จะใส่ปี๊บเป็นสองใบแล้วก็ test นะคือเราจะ test แบบน้ำหนักให้ดูเลยนะเพื่อนนะเพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบใส่ปี๊บนะครับขี่รถใส่ปี๊บอะไรเงี้ยผมจะไม่ค่อยถอดนะอ่าเดี๋ยวผมจะ test แบบแบกน้ำหนักให้ดูเลยนะครับว่าเราเวลาเราใส่โชคกับไม่ใส่โชคเนี่ยมันเป็นยังไงนะแต่นี่เป็นโชคเดิม อ่าผมก็จะสั่งตามสเปคที่ผมต้องการนั่นแหละเดี๋ยวผมเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังต่อนะเดี๋ยวผมลองขย่มให้ดู อ่ะ โชคเดิมนะเพื่อนๆเนี่ย เราถ่ายเทียบดู <laughs> มันจะเด้งดึงเด้งดึงหน่อยอ่ะ เพราะว่าผมเป็นคนตัวหนักด้วยนะแล้วก็แบกของอีกอันนี้อันนี้ปี๊เปล่าเนี่ยอันนี้ปี๊เปล่าอ่ะดู ดึงหนังดึงหนัง <laughs> ขยมให้ดูเลยแบบสุดๆอ่ะเดี๋ยวไปดูโชคแต่งกันโชคโม อันนี้ผมจะมีแกสซี่นะของไอล็อกนะครับดูดิสีสปริงเหมือนกันไหม เออคล้ายๆกันอยู่นะ อ่าเป็นเป็นสไตล์แบบยี่ห้ออะไรนะโอโอลีโอลีอะไรอย่างงี้เอาไปใส่กันดีกว่า
Changes for the ages. Five, ten year plans are contagious. I
ก็ไม่น่าจะเปลี่ยนยากนะเพื่อนเออมันไขน็อตออกมันเป็นโชคต้นเดียวอะ แกะไอ้นี่ออกก่อน อ่านี่เป็นน็อตเบอร์สิบสี่นะเพื่อนอันนี้ผมจะต่อเป็นบล็อกไฟฟ้าเลย อ่าเพื่อนๆไอ้ตรงนี้มันจะมีรูนะเพื่อนมีร่องรูพอดีเห็นไหม อ่าไอ้เนี่ยน็อตตัวเบียร์ล็อกเกลียว ล็อกเกลียวยึดไอ้ตัวโชคหลังนะผมโอ้อันนี้ ผมไม่ค่อยได้เปิดฝั่งนี้เท่าไหร่นะฝุ่นเยอะว่ะ <laughs> อ่ะเดี๋ยวต่อบล็อกไปก่อน ตรงนี้จะยัดยากหน่อยเนี่ยบล็อกผมแม่งตัวใหญ่เบอร์สิบเจ็ด ฮะ อ๋อยิงออก ฝั่งนี้ออกง่ายหน่อยเพื่อน บล็อกแม่งติดอะ <laughs> ครีมดึงออกลูกบล็อกอยู่ข้างใน เออนี่เราถ่ายก็ดูแบบเรียวๆเลยนะเพื่อนอันนี้ <laughs> เออออกมาที่ลูกอืม อ่าแล้วมาฝั่งนี้นะเพื่อนอ่าอันนี้เราก็ใช้หกเหลี่ยมเบอร์แปดนะครับทิ่มเข้าไป ปึ๊บแล้วก็หมุนออกเลย แล้วก็เราก็เอาบล็อกเมื่อกี้ล็อกแต่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งไว้นะแล้วก็หมุนออก <laughs> อ่าพื้นที่มันน้อยนะ ต้องหารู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 แย่มันเข้าไป อ่าออกแล้วออกแล้ว อ่ะนี่มาแล้วเพื่อนน็อตตัวเมียฝั่งนู้นอ่ะ
To tell me how to live life. In these times it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed and then invest all of my time into that and proceed. I need
อ่ะออกมาแล้วเพื่อนๆโชคเดิมครับ <laughs> อ่ะอันนี้ก็เราต้องรื้อตัวกระเดื่องมาด้วยนะเพื่อนอ่าครับมันติดมันติดหมดนะมันต้องถอดออกหมดแล้วก็ดึงโชคลงมาข้างล่างเป็นตัวไอตัวกระเดื่องตัวลิงก์ตัวนี้ อ่ะแล้วก็ไหนๆเราก็ได้ถอดตัวนี้เรามาล้างตัวนี้ด้วยเลยนะผม ตัวนี้มันจะมีลูกปืนน่ะอยู่ในสามรูเนี่ยเราจะอาจจะระบีใหม่สักหน่อย อ่านะครับเพื่อนๆไป ล้างตัวนี้กัน
Rid of the devils, they think that I am a rebel. I think they want me to settle, there's nobody on my level. They think that work is too stressful, I think that work is essential. The grind is all in your mental, and I don't think you understand what I'll go through.
อ่าเพื่อนได้เวลาใส่โชค ต้นใหม่นะครับ เอาออกท่าไหนก็เอาใส่ท่านั้น <laughs> ไม่ยากหรอก อ่ะ
I've been making changes for the ages. Five, ten year plans are contagious. I attack that shit, I'm tenacious. And if you ain't, get the fuck out.
อ่านี่มีแหวนด้วยครับเพื่อนๆแหวนรองแล้วก็ใส่แต่มันจะใส่ยากหน่อยทีเนี้ย มุนยัดไงดีวะเนี่ย เอ้ย ช่องว่างน้อยเกิน อืม อ่าเอาครีมช่วย อืมอย่าให้น็อตร่วง ค่อยๆใส่ <laughs> ลำบากลำบนชิบหายรูมันมีนิดเดียวไงเพื่อนอืม เอาได้แล้ว อ่ะได้แล้วแล้วก็อัดเลยแล้วผมก็เอาเหมือนเดิมนะเพื่อนก็คือเอาหกเหลี่ยม เบอร์แปดเสียบฝั่งนู้นไว้แล้วก็จับไว้ เขาจะยิง โอเค ก็อันนี้ Honda ก็ให้น็อตมาดีเหมือนกันนะเพื่อนน็อตน็อตตัวเมียที่เขาให้มาเนี่ยคือมันเป็นตัวกันคายมาเลยนะ มันจะจะไม่หลุดหรอกโอ้แต่เนี้ยเอาออกยาก <laughs> เฮ้ย งานเพื่อนแล้วมาแกะบูท สามตัวนะครับ ตัวกระเดื่องตัวสามเหลี่ยมมันจะมีลูกปืนอยู่ข้างในนะเพื่อนอ่าผมจะเติมจระบีเข้าไปนะครับ มันก็จะมีซีลยางซีลอะไรอยู่อ่าก็จะทำความสะอาดสักหน่อย แล้วก็ล้างภายนอกแล้วแหละทีนี้ก็จระบีของเดิมก็ยังอยู่นะอ่ายังอยู่นะครับเราก็จะเติมเข้าไปอีกช่วยมัน มันก็ไม่ถึงกับว่าแห้ง แต่เราก็ต้องทำการ maintenance นะเพื่อนๆนะนะครับ เราขี่รถไล่เราก็ต้องดูแลได้นะครับผม
Okay.
เนยถั่ว <laughs> ก็อันนี้ผมก็จำไม่ได้นะมันเรียกลูกปืนอะไรนะลูกปืนลูกปืนกรงนกป่ะหรือว่าลูก ลูกปืนเข็มใช่ไหมมันเป็นลูกปืนแบบยาวๆอ่ะ เติมเข้าไป ถ้าเติมไม่ต้องเยอะมากเพื่อนเดี๋ยวมันจะเยิ้มไปนะ ถ้าเติมพอประมาณเพราะว่ามันจะไอ้นี่อยู่แล้ว มันจะวิ่งทั่วอยู่แล้ว แต่ตัวนี้มันก็ไม่ค่อยได้หมุนมากหรอกเพื่อนเพราะมันเป็นตัวตัวโชคมันจะอาจจะโยกได้นิดนิดหน่อยๆเวลาโชคมันทำงานนะมันไม่ได้ว่าหมุนเหมือนพวกลูกปืนกรงนกที่ว่าในชุดข้าง Aerox อ่ะอ่าอันนี้ผมก็จะไอ้ไอ้ไอ้จระบีตัวนี้ผมก็จะอัดในชุดข้าง Aerox ด้วยตรงนี้ก็ยังไม่เช็คหรือเช็คเลยนะว่านี่ก็ผ่านมาน่าจะเป็นปีแล้วแหละ <laughs> เออว่างๆผมทำคลิปรื้อเช็คให้ดูอ่ะ อันนี้ก็ทาบางๆครับผมจะ มันจะมี O-ring อยู่แล้ว O-ring O-ring กันปิ้นอ่ะ เนี่ยมันจะดันออกมาอีกฝั่งหนึ่ง เราเช็ดออกอยู่ดี
Got one life, I won't regret it. I will fight until I get it. I'll look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions.
นี่ก็ทำหมดเลยนะทุกทุกทุกตัว อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่า O-ring ดิเขาเรียกว่าตัวซีลนะครับ ซีล กันฝุ่นซีลกันรั่วอะไรพวกนี้กัน จระบีอะไรแบบนี้
Gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous, but I don't give a fuck, I'ma keep chasing.
อ่าเดี๋ยวผมจะทาน็อตไปด้วยนะเพื่อนเป็นทาบางๆเห็นไหมนี่ นี่ขนาดน็อตชุบนะเพื่อนมันยังขึ้นสนิมได้แล้วครับผมเนี่ย อ่าแล้วผมเราจะทาน็อตบางๆช่วยในการป้องกันช่วงนี้ก็หน้าฝนนะเพื่อนนะคลิปนี้ผมถ่ายหน้าฝนก็ ระวังเรื่องความชื้นเรื่องสนิมอะไรพวกนี้อ่านะครับเนี่ย ทาบางๆเคลือบ
Tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something.
ๆเนี่ยอันนี้ผมที่ผมบอกเมื่อเมื่อกี้นะที่ว่า Honda เขาจะให้เป็นน็อตกันคายมาเลย อ่าเห็นไหมมีตัวตัวเขาเรียกตัวบากกันคายอ่ะ มันก็จะแน่นๆหน่อย นี่ก็จะทาไปด้วย นี่ก็จะมีเป็นไอ้น็อตข้างล่างจะเป็นน็อตมีน็อตสามตัวนะเพื่อนเป็นน็อตยึดกระเดื่องอ่ะยึดโชค ยึดแขนกระเดื่องนี้ ตรงนี้ก็จะรับมันจะอยู่ตรงหน้ายางพอดีมันจะรับน้ำนับอะไรเต็มๆเลยตรงเนี้ย อ่าผมจะ save ทาจระบีช่วยมันไปหน่อย save save เรื่องของวัสดุ กันสนิม ทำรถเราต้องใส่ใจ ออกท่าไหนเอากลับท่านั้น เนี่ยเพื่อนเห็นลูกศรไหม อ่าอันนี้จะวิ่งชี้ไปข้างหน้าอ่ะอยู่ข้างบนอย่างนี้อ่า L H ตามนี้เลย แล้วก็จะกลับท่าเก่า ถ้าเกิดเราไปกลับสามลุงสามเหลี่ยมอะไรอย่างงี้ผมว่ามันมันจะผิดองศาผิดอะไรเงี้ยแต่ไม่รู้ว่าใส่ได้ป่ะนะไม่รู้ไม่เคยลองกลับเหมือนกัน <laughs> แต่ถ้าเป็นมันจะมีตัวตัวเก่าอ่ะเพื่อนมันมีการกลับสามเหลี่ยมได้ด้วยนะอันนี้ผมก็ ไม่แน่ใจเหมือนกันในเรื่องการโหลดขึ้นโหลดลงอะไรเงี้ย แต่ตอนนี้เป็นตัวใหม่ที่ผมโหลดเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวนี้อ่าเห็นไหมผมจะเปลี่ยนตัวนี้เอา ใส่น็อตตัวเมียฝั่งนู้น อ่าเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูการใส่ตัวนี้นะไอตัวโชคเนี่ยคือเราต้องยกล้อขึ้นใช่ไหมผมจะใส่เกียร์หนึ่งไว้อ่าเอากดลงปึ๊บแล้วผมจะเอาตีนรองตัวนี้ เออ นะ เออเอาตีรองนี้เออเรายกแล้วเอาตีกระดก ไง <laughs> อ่ะลองดู
I look back one day from heaven and say, damn, I learned some lessons. And say, damn, I have no questions. I had fun in every second and the journey.
อืมเรียบร้อยเพื่อนๆเข้าไปแล้ว อ่าทีนี้ล้อเราลอยแล้วเพื่อน จบ
Okay.
อ่าเพื่อนๆเราได้ทำการใส่โชคไปแล้วอ่านะครับนี่ก็เป็นโชคเดิมออกมาแล้วเมื่อกี้ก็ทำการ test โชคเดิมให้ดูแล้วนะว่ามันเด้งขนาดไหน อ่าเดี๋ยวมาดูโชคโมนะครับสปริงเหลือง ว่ามันจะหนึบขนาดไหนให้ดูความต่างนะ เฮ้ยโหแม่งได้เลยเพื่อน หนึบเลย ไม่เด้งแล้วอ่ะไม่เด้งดึงแล้วอ่ะนี้หนึบแน่น
You don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? And
feel แรกมันก็ต่างจากของเดิมเลยเพื่อนมันผมว่ามันมันหนึบอ่ะความรู้สึกว่าเหมือนท้ายมันแน่นขึ้นขึ้นเยอะเลยอ่ะแต่มันไม่ได้เด้งเด้งดึงเหมือนของของเดิมแล้วอ่ะ แล้วนี่ผมเขาขย่มอ่ะ มันมันแบบมันมันหนึบมันซับได้ดีกว่าอะไรอย่างนี้ ก็เดี๋ยวอันนี้เรา test กันแค่อยู่กับที่เนาะ เดี๋ยวเราจะเอาไปลองขี่อีกรอบหนึ่งนะครับยังยังไม่ได้ลองขี่ ก็เดี๋ยวโช้คตัวเนี้ยผมจะต้องส่งกลับนะ <laughs> นะครับก็คือเป็นราคาสับนั่นเองนะครับเป็นราคาสับผมซื้อมาในราคา สองพันห้าร้อย แล้วก็ค่าส่งอีกร้อยหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวส่งกลับเลยไม่รู้ว่าส่งกลับเท่าไหร่อ่านะครับเดี๋ยวผมจะสรุปให้อีกทีนึง ครับแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีคลิปนึงก็คือเดี๋ยวเราไปขี่รถเล่นไป test โช๊คหลังแล้วก็เดี๋ยวขี่ไปคุยไป อ่านะครับผมคลิปนี้ก็เป็นคลิป สอนใส่ <laughs> แล้วเราก็ test อยู่กับที่แล้วเราขยมดูไอ้นี่นะเพื่อนๆที่ใครอยู่ในกลุ่ม ห้าร้อย เอ็กซ์ หรือว่าเล่น ห้าร้อย เอ็กซ์ นะก็จะรู้ดีว่าโช้คเดิมมันมันย้วยขนาดไหน นะครับผม <laughs> แล้วรถผมนั่นเนี่ยคือมีตัวยกไปแล้วนะอ่ะเดี๋ยวมาพูดกันที่หลังโช้คเดิมใส่ตัวยกโช๊คโมใส่ตัวยกโช้ค ไอตอนแรกโช้คเดิมยังไม่ใส่อ่า feeling เป็นยังไงครับมันเป็นยังไงต่างกันเยอะหรือว่าดีขึ้นไหม โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวไปเจอคลิปขี่รถขี่เล่นคุยกันไป เราตัวนี้ส่งกลับนะครับผม
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing.